นะสิ่งที่เราจะทำวันนี้คืออันนี้ครับอันนี้ นะเดี๋ยววันนี้เราทำแบบคร่าวๆก่อนนะก็คือเราจะทำการนำกราฟิกที่เราทำการออกแบบนะครับตรงนี้นะไม่ว่าจะใช้ Canva นะหรือว่าจะใช้ Photopea ออกแบบอะไรใดๆก็ได้ทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เราก็จะเอามาลองซ้อนใส่ถุงนี้ดูจริงๆแล้วภาพนี้จะเกิดจากตรงนี้นะครับนักศึกษา นะเกิดจากอันนี้นะภาพที่1นะครับเกิดจากนี้เนี่ยถุงธรรมดานี่แหละสมมตินักศึกษาออกแบบฉลากแล้วเรียบร้อยนะครับนักศึกษาอยากจะเอาตัว ฉลากตัวนี้ไปแปะใส่ถุงเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำจริงใช่ไหมแต่ว่าเราอยากจะเอามาแปะไว้เพื่อทดลองตลาดหรือลงตามโซเชียลมีเดียหรือลงสื่อใดๆก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถ ทำเป็น Mockup ก่อน นะคำว่า Mockup ก็คือตัวอย่างทดลองเนาะเวลาเหมือนเราไปซื้ออะไรนะไปที่ร้านตู้อะละซื้อโทรศัพท์อะนะบางทีเขาก็จะไม่ให้เราหยิบเครื่องจริงใช่ไหมเขาจะให้เราหยิบไอ้เครื่อง Mockup นั่นแหละนะ Mockup ก็คือเครื่องของปลอมอะที่ทำเหมือนของจริงอะประมาณนั้นนะครับ เนี่ยก็จะทำการตัดตัว กราฟิกที่เราออกแบบไปแล้วนะตัวนี้นะนักศึกษาไม่ต้องออกแบบก็ใช้ของอาจารย์ได้เลยนะครับ สมมติว่าจะใช้ตัวนี้แล้วลองทำใส่ถุงดู นะจะได้เป็นตัวอย่างนะหรือใครที่นะอยากจะลองไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นเช่นนะลองออกแบบเป็นลายเสื้อดูก็ได้นะครับนักศึกษาใช้ในกรณีนี้ได้เหมือนกันนะอย่างตัวอย่างของอาจารย์เนี่ยจริงๆเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อสีขาวนะ อาจารย์ก็ใช้ลายกราฟิกมาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละแล้วก็ทำการซ้อนรูปภาพกัน นะครับแล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อยนะก็จะได้เป็นชิ้นงานลักษณะนี้ขึ้นมานะครับนะนักศึกษาได้ใช้แน่นอนนะไอ้ถุงกล่องพวกนี้นะครับเดี๋ยวกล่องเราค่อยทำกล่องอาจจะยากหน่อยนิดนึงนะครับอาจจะมีเทคนิคอะไรที่ซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าเป็นภาพประมาณนี้นะเป็นถุงอย่างเงี้ยไม่ยากเลยนะครับอันดับแรกครับนักศึกษาก็ทำการดาวน์โหลด ไฟล์มาก่อนนะครับนะสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือไฟล์ที่เป็นรูปฟอยล์นะจริงๆถุงนี้เราเรียกว่าถุงอลูมิเนียม นะหรือถุงฟอยล์ก็ได้แล้วแต่เรานะอาจารย์ก็คลิกขวาแล้วเลือกเซฟเลยนะครับอันนี้นักศึกษาก็เซฟเป็นไฟล์ปกตินะ แล้วก็อีกอันนึงครับก็ใช้อันนี้ครับ นะภาพนี้ นะแล้วก็เซฟเลยนะใช้ของอาจารย์ก่อนก็ได้นะแล้วก็เซฟนะครับ ได้ภาพแล้วเรียบร้อย ทีนี้พอได้2ภาพเสร็จครับเราก็ไปทำการเปิด Photopea ได้เลยนะก็ เข้ามาแล้วนะครับตัวนี้ พอเข้ามาเสร็จเนี่ยเราก็ทำการเปิดไฟล์เลยเปิดจากคอมพิวเตอร์ นะกดเปิดเลยทีนี้ ไฟล์ของอาจารย์อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอาจารย์ก็ไปที่ดาวน์โหลดครับเปิดทั้ง2ไฟล์พร้อมกันเลยก็ได้นะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะลากคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากแล้วก็ทำการเปิดได้เลยนะครับหรือแตะทีละภาพแล้วก็เปิดทีละภาพแบบวิธีการดั้งเดิมของเราก็ได้ อาจารย์ก็จะทำการย้ายตัวนี้ครับไปไว้ที่ภาพ ถุงอลูถ้าเป็น iPad เนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้ครับนักศึกษาตัวนี้นะ สี่เหลี่ยมเนี่ยทำการเลือกพื้นที่ที่เราต้องการย้ายไปก่อน ว่าง่ายก็คือเลือกบริเวณสี่เหลี่ยมที่เราต้องการ Copy ครับเราต้องการ Copy อะไรเราก็เลือกสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการไฮไลท์แบบนี้นะครับ หรือว่าสร้างเส้นปะขึ้นมาแบบนี้ ครับพอสร้างเส้นปะเสร็จครับ สังเกตว่า นะสร้างเสร็จแล้วได้ยังไง ก็จะมีไอ้เส้นปะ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 นี่แหละล้อมรอบเลยอาจารย์เลยเรียกว่าเส้นประนะครับ นะพอล้อมรอบเสร็จแล้วบางคนก็อาจจะรู้แล้วต้องทำอะไรต่อ ก็คือต้องไป Copy บริเวณที่เป็นเส้นประเนี่ยครับ วิธีการ Copy อย่าลืมเช็คเสมอนะ อันนี้สำคัญมากอย่าลืมเช็คเสมอว่า เราได้ทำการไฮไลท์ตัว layer หรือยัง ถ้าเราไม่ได้ไฮไลท์ Copy มันจะไม่ไปนะ อันนี้อาจารย์ไฮไลท์แล้วก็คือมาคลิกเพื่อความชัวร์มีแท็บสีดำเด้งขึ้นมา ตรงนี้นะครับ อาจารย์ขอ แก้ไข ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้นะครับ พอสร้างพื้นที่สี่เหลี่ยมเสร็จแล้วแก้ไขแล้วก็เลือกเมนูที่เขียนว่าคัดลอก ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็กด Ctrl C เลยอาจารย์เลือกแล้วเนาะคัดลอก พอคัดลอกเสร็จเราจะไปวางที่ไหนครับ เราก็มาเปิดตัว นี้เลยนักศึกษาตัวนี้นะ ไฟล์ชื่อว่าฟอยล์ตั้งได้เนี่ย ถ้าเป็น iPad เนาะเราก็ไปที่แก้ไขเหมือนเดิมครับ แก้ไขเหมือนเดิมนะตรงนี้เมื่อกี้เราคัดลอกไปแล้วเนาะเราอยากจะวางครับ เราก็ต้องเลือกภาษา ไทยมันจะแปลกๆนะ มันเป็นคำว่าแปะนะครับเราก็เลือกแปะนะหรือ Ctrl V ครับฟึบแบบนี้นะ อันนี้ของอาจารย์มันก็จะบอกว่าคุณต้องการให้มีการ Copy ไหมกด Arrow นะครับ เสร็จแล้วครับได้แล้วครับสังเกต layer ครับเรามี2 layer แล้วเนาะมี layer ที่ 1 กับ layer ที่ 2ทำไมเราถึงมองไม่เห็นถุงฟอยล์เพราะว่า layer แรกเนี่ยมันขนาดใหญ่มันก็เลยทับถุงฟอยล์ของเราอยู่ นะหน้าที่ของเราก็คือเราก็ต้องไปปรับขนาดของไอ้ตัวที่เป็น layer 1เนี่ยหรือว่าฟูริกาเกะที่อาจารย์ออกแบบไว้เนี่ยให้เท่ากับถุงฟอยล์ นะครับเราทำยังไงวิธีการปรับขนาดครับถ้ายังจำได้อยู่นะถ้าเป็น iPad เนาะ ก็กดแก้ไข แล้วก็เลือกข้อความที่เขียนว่าแปลงร่างอิสระเนี่ยชื่อแปลกๆหน่อย นะกดเลยครับ อันเดิมนี่แหละนะยังไม่ได้เรียนเรื่องใหม่เลยนะ แปลงร่างอิสระครับ ปรับขนาดของวัตถุนะให้ใกล้เคียงกับถุงฟอยล์นะประมาณนี้ นะประมาณนี้ ประมาณนี้อย่าให้ถุงฟอยล์มันเกินไปนะครับกดเครื่องหมายถูกนะขอกดเครื่องหมายถูกตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะโอเค ที่บางคนสงสัยว่าอาจารย์เราจะรู้ได้ไงว่ามันพอดีถุงอ่ะ <laughs> บางคนอาจสงสัยเนาะก็จะมีเครื่องมือช่วยอยู่บริเวณ layer ครับ บริเวณนี้อันนี้ทุกคนจะได้ใช้บ่อยนะ บริเวณ layer เราจะมองเห็น เมนูที่ชื่อว่าความทึบแสง หรือถ้าเป็น Photoshop เนี่ยมันจะชื่อว่าภาษาอังกฤษนะ opacity นะครับ ตรงนี้ ความทึบแสงเราก็เลือก layer ก่อนครับอาจารย์หยิบ layer ที่เป็น layer 1อาจารย์ก็ปรับความทึบแสงครับ ดูนะอาจารย์กดลูกศรชี้ลงแล้วปรับสเกลดูนะเกิดอะไรขึ้นกับภาพของอาจารย์นะครับ เห็นไหม เนี่ย พออาจารย์ลดความทึบแสงจากตรงนี้ลงอะครับเนี่ยตรงนี้เป็น 48% สังเกตว่าเราจะเริ่มเห็นพื้นหลังละ ถามว่าทำไมถึงเห็นพื้นหลัง เพราะไอ้ตัวที่เป็นฟูริกาเกะของอาจารย์เนี่ยมันโปร่งใสขึ้น ทีนี้เราทำแบบนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้จัดวัตถุให้มันเท่ากับถุง ทีนี้พอปรับเสร็จแล้วเนี่ยเราสังเกตเห็นว่ามันจะมีส่วนที่ถุงเราโค้งอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมที่อาจารย์ขีดเส้นแดงเนี่ย มันโค้งอยู่ไอ้ตัวฟูริกาเกะของอาจารย์มันไม่ได้โค้งตามถุงไปด้วย เราจะทำยังไง วิธีการเราก็เลือกที่แก้ไขนี่แหละ อันเดิมนี่แหละ แล้วก็แปลงร่างอิสระอันเดิมนี่แหละครับ กดเลย ทีนี้พอกดเสร็จครับ เราสังเกตว่าด้านบนจะมีข้อความที่เขียนว่า warp กด warp ไป 1 ครั้ง พอเรากด warp เสร็จครับ มันจะมีปุ่มเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะละ นะ เราก็น่าจะเดาได้แล้วเนาะ เราต้องขยับอะไรนะครับ เราจะขยับตรงปุ่มนี้ก็ได้ หรือขยับตรงเส้นนี้ก็ได้นะครับ ลองดูนะ อาจารย์จะขยับนะครับ อาจารย์ก็กดไปเห็นไหมครับ เห็นถุงไหม มันจะโค้งเข้าแบบนี้ครับ เราก็ค่อยๆปรับขนาดไป นี่ครับ ตามเส้น ปรับแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ปรับเข้าไป ให้มันใกล้เคียงนะ เหลือก็ไม่เป็นไรนะครับ ปรับเข้าไปครับแบบนี้ ประมาณนี้ครับ เห็นไหม อาจารย์ซูมให้ดูครับ สังเกตว่าตอนนี้มันใกล้เคียงกับถุงของเราละ ทั้ง shape เนี่ย shape ก็คือสัดส่วนเนี่ยใกล้เคียงละ อันนี้เราใช้ warp นะครับ เรียบร้อยละ กดเครื่องหมายถูกเลย ได้แล้วครับ แต่ยังไม่เสร็จนะ เราก็มาปรับตัวความทึบแสงเนี่ยให้เป็น 100% เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเราปรับได้ขนาดเท่ากับถุงแล้วเนาะ เราก็ปรับความทึบแสงเป็น 100 เห็นไหมครับ อันนี้ได้แล้วเนี่ย ก็จะพอดีนะ พอดีถุงละ แต่ว่าขั้นตอนนี้ไม่เสร็จนะ ถ้าทำแบบนี้มันก็เหมือนกับเอากระดาษมาแปะเฉยๆนะครับ มันไม่ได้มีเห็นรายละเอียดของถุงใช่ไหม พอได้ขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย นะ สบายนักศึกษาเลยนะครับ นะ จะเหลืออีกแค่ 2 ขั้นตอนแค่นั้น สิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์แบบอยู่ก็คือมุมของถุงนะครับ นักศึกษาเห็นไหมครับ มุมของถุงเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมอยู่ มันไม่โค้งตามวัตถุอะ ถ้าเกิดกรณีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันโค้ง วิธีการถ้าเราอยากจะให้รูปภาพของเราโค้งตามอะไร นะ เราจะต้องสร้าง layer ของสิ่งนั้นขึ้นมาก่อนอีกครั้งหนึ่ง ในที่นี้เราจะโค้งตามตัวถุงใช่ไหมมีแค่ layer background เราต้องสร้างถุงขึ้นมาอีกถุงหนึ่ง อาจารย์ขอปิดลูกตาที่ layer 1ก่อน เราก็ใช้วิธีการคัดลอกระวางเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยครับ แต่ว่าเราจะไม่คัดลอกทั้งภาพนะ เราจะคัดลอกเฉพาะส่วนที่เป็นถุง เครื่องมือตัวนี้ได้ใช้บ่อยมากนะครับ ตัวนี้ อันนี้เราเรียกว่าการเลือกวัตถุแบบรวดเร็ว ก็คือให้ตัวโปรแกรมเนี่ยเลือกวัตถุให้เราโดยอัตโนมัติ จะอยู่ที่ไม้เท้ากายสิทธิ์นะครับ แล้วก็เลือกตัวเลือกวัตถุ เราก็กดเลือกวัตถุเลย พอกดเสร็จแล้วครับ วิธีการเลือกง่ายๆครับ ลากทับ อันนี้อาจารย์ก็คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากแบบนี้ ปล่อย เห็นไหม ได้ละเรียบร้อย ไม่ต้องไปลากเส้นอะไรเลย เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ Ctrl C เนาะ ก็คือแก้ไขแล้วก็คัดลอก แล้วก็แก้ไขแล้วก็วางหรือแปะอีกครั้งหนึ่งครับถ้าได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้ถุงแบบนี้ครับ layer อีก layer หนึ่ง จากนั้นเราก็มาเปิดลูกตาเหมือนเดิมนะ จริงๆไม่ต้องปิดก็ได้นะ แต่อาจารย์ไม่อยากให้มันรกตาอาจารย์ก็ปิดไปก่อน ค่อยมากดลูกตาที่ layer ที่เป็นถุงฟูริกาเกะของอาจารย์ใส่ลูกตากลับไว้เหมือนเดิม จากนั้นถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะ ง่ายละนะครับ ให้คลิกขวาที่ layer 1เราจะทำให้ไอตัวฟูริกาเกะเนี่ยมันตัดพอดีกับถุงนะ โดยที่ไอ้มุมโค้งก็ถูกตัดไปด้วย วิธีการก็คือคลิกขวา แล้วเลือกข้อความที่เขียนว่าหน้ากากตัด อะไรอะหน้ากากตัด สังเกตเกิดอะไรขึ้นนะ ดูนะ ดูชิ้นงานอาจารย์นะ วิ่ง ตรงนี้ครับ เห็นอะไรไหมเนี่ย มุมโค้ง มุมโค้ง ส่วนที่เกินมาถูกตัดออกหมด โค้ง โค้ง สังเกตได้ไงว่าเราใส่แล้ว มันจะมีเครื่องหมายลูกศรชี้ลงตรงนี้ครับ เราก็มาเลือกปุ่มที่ชื่อว่า normal จริงๆไอ้สองปุ่มเนี้ยมันมีความหมายเดียวกันนะครับ เป็นการปรับความทึบแสง แต่อันนี้เป็นการปรับด้วยตัวเอง ก็คือปรับลดความทึบแสงลงเนาะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อันนี้ลดความทึบแสงลง ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ แต่ไอ้ตัวนี้นะตัวเนี้ย normal เนี่ย ถ้าเราลองคลิกมันดูนะ มันจะมีให้เลือกความทึบแสงหลายแบบเลย อันนี้เขาไม่แปลภาษาไทยให้นะครับ ถ้าแปลแล้วมันคงตลกอะนะ darken นะครับ multiply นะครับ color burn เนี่ย เราก็เลือกทีละอันนะครับ ลองดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น อาจารย์เลือกเป็นนะ distort นะเลือกแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ darken เห็นไหม อันนี้อาจารย์เลือก darken ครับ มันจะเริ่มมีเงาแล้วเห็นไหม แบบนี้นะครับ multiply อันเนี้ยเห็นไหมครับ พอเลือกเสร็จเห็นไหม เงาตัวมิติของตัวถุงก็ยังอยู่ครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นถุงที่สวยงามละ นอกนั้นก็ลองเล่นดูนะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ